你好สวัสดีครับนะฮะกลับมาเจอกับวิชาภาษาจีนกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราซื้อมีคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องของอาหารมาฝากนะครับสำหรับอาหารภาษาจีนนะครับเขาเรียกว่า食物นะครับ食物หรือว่า食品นั่นเองนะครับ食物หรือว่า食品นะครับก็วันนี้เราซื้อมีคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารมาฝากนักเรียนทั้งหมด สิบ คำด้วยกันเนาะจะได้จำง่ายนะครับจำไม่ยากนะครับแค่ สิบ คำเองวันนี้นะครับที่จริงมีเยอะนะแต่วันนี้เราซื้อเอามาฝากทั้งหมดสิบคำนะเป็นทั้งของคาวและของหวานเนาะอ่าเพื่อเผื่อนักเรียนไปประเทศจีนหรือว่าคนจีนเข้ามาประเทศไทยนักเรียนจะได้บอกแนะนำเขาถูกว่าอาหารเนี่ยภาษาอาหารพวกนี้ภาษาจีนนะครับเราจะพูดว่ายังไงเวลาเราไปจีนเราจะได้สั่งอาหารได้ถูกต้องนะ คำแรกอ่ะเป้าจื่อ เป้าจื่ออ่าอ่านตามเราซื้อนะครับเป้าจื่อ เป้าจื่อ เป้าจื่อก็คืออะไรครับซาลาเปานั่นเองนะครับเปาจื่ออ่าเปาจื่อคำแรกนะครับต่อคำต่อมาก็คือเจียวจื้อ เจียวจื้อ อ่าเจียวจื้อมองออกไหมคืออะไรเอ่ย อ่าเจียวจื้อก็คือเกี๊ยวนะครับเกี๊ยวนั่นเองนะฮะเจียวจื้อเกี๊ยวนะครับอ่ะคำต่อไป อ่าคำนี้อาหารเช้าเลยนะฮะเช้าเช้าเนี่ยก็ชอบทานกันนะฮะเขาเรียกว่าโจ โจ โจดูออกไหมคืออะไรอ่ะโจก็คือโจ๊กนั่นเองนะฮะโจ๊กนะครับโจนะครับโจ๊กนะครับอ่ะมาดูคำต่อไปบ้างนะครับคำต่อไป อ่าคำนี้นะครับบ้านเราเนี่ยชอบกินกันเลยนะครับเขาเรียกฉาวฟั่น ฉาวฟั่น ออกเสียงตามเนาะฉาวฟั่น ฉาวฟั่นฉาวฟั่นก็คือนี่เลยข้าวผัดนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดกุ้งผัดไข่ผัดอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าฉาวฟั่นนะครับข้าวผัดนั่นเองนะครับอ่ะมาดูคำต่อไปบ้างนะครับอ่าคำนี้เลยครับออกออกออกฝรั่งหน่อยนะออกอาหารฝรั่งหน่อยเขาเรียกสูเถียว สูเถียว สูเถียวก็คือ อะไรครับเฟรนช์ฟรายนะครับหรือว่ามันฝรั่งทอดนะครับก็เรียกสูเถียวนะสูเถียวนั่นเองนะครับแล้วก็อีกคำหนึ่งนะฮะอีกคำหนึ่งนะคำนี้ครับนะฮะโซซือ โซซือ โซซืออ่าอันนี้อาหารญี่ปุ่นนะอ่าโซซือก็คือซูชินะครับซูชินั่นเองโซซือนะฮะอ่าเป็นคำเป็นคำแบบนี้นะโซซือซูชินะครับอ่านี่ก็คืออาหารคาวเนาะต่อไปเรามาดูอาหารหวานบ้างนะครับของหวานบ้างมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากคำแรกเลยนะครับคำแรกเลยของหวานนะครับเฉียวเคอรี่ เฉียวเคอรี่ 巧克力นะ巧克力ก็คือช็อกโกแลตนั่นเองช็อกโกแลตนะช็อกโกแลตนั่นเองเนาะต่อไปนะครับมีช็อกโกแลตแล้วก็ต้องมีอะไรเอ่ยนะครับมีนี่เลยนะเด็กๆหลายคนชอบกินนะครับอันนี้คืออะไรครับถังกัว ถังกัวออกเสียงนะครับถังกัว ถังกัวอ่าถังกัวก็คือลูกอมนะฮะลูกอมนะถังกัวลูกอมนั่นเองนะฮะอ่ามีถังกัวแล้วมาดูมีอะไรอีกนะครับ อ่านี่เลยครับ ปู้ติง ปู้ติง ปู้ติงปู้ติงก็คืออะไรอ่ะ อ่าพุดดิ้งนะครับปู้ติงก็คือพุดดิ้งนั่นเองนะฮะปู้ติงเสร็จนะครับต่อไปคำสุดท้ายคำนี้เลยนะครับอันนี้เตี่ยนซิน เตี่ยนซิน เตี่ยนซินเตี่ยนซินก็คือ อะไรเอ่ย <laughs> เตี่ยนซินก็คือของหวานนะครับของหวานนะครับของหวานหรือว่าขนมนะของหวานหรือว่าขนมเนี่ยเขาจะเรียกว่าเตี่ยนซินนะฮะ นะครับสำหรับทั้งหมดนะฮะคำศัพท์ทั้งหมดวันนี้นะฮะทั้งหมดสิบคำด้วยกันนะครับก็ฝากนะครับให้นักเรียนกลับไปนะครับ ทบทวนนะครับหรือพูดตามนะครับเราซื้อด้วยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็คำศัพท์เรื่องอาหารสิบคำผ่านไปแล้วเนี่ยเดี๋ยว คลิปหน้านะครับเราจะจะมีเรื่องของ เครื่องดื่มนะครับเพราะว่าเราเรียนของเราเรียนอาหารไปแล้วนะครับต่อคลิปหน้าเราจะมาสอนในเรื่องของเครื่องดื่มนะครับว่า เครื่องดื่มเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราซื้อก็ ลาไปก่อนเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายจ้ายเจียนสวัสดีครับจ้ายเจียน